อ่าสวัสดีครับ วันนี้ ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการทำไอรอนแมน ให้เรามีรูปด้าน ถ้าคิดจะทำทั้งหัวก็ตรงมีด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับ ใช้ Photoshop ตัดออกมาให้เป็นรูปภาพแบบเนี้ย ผมตัดไว้แล้วด้านหน้ากับด้านข้าง เพราะผมจะสอนทำแค่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ถ้าทำด้านหน้าเป็นก็ ทุกส่วนน่าจะทำเป็นนะครับ หลังจากนั้นเปิดโปรแกรมขึ้นมา กลับไปที่หน้ามุม front อันนี้คือโปรแกรม สาม ดี Max นะครับ บางคนอาจจะไม่เคยใช้ ไปช่างสร้างเป็นแผนขึ้นมา แผนขึ้นมาตัวนึง แล้วก็ลด ลดให้มีแค่ แผนชิ้นเดียวเปล่าๆนะครับ กดเข้าไป แล้วก็จะเอารูปเข้ามาใส่แผนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตรง Diffuse แล้วก็ None ครับ มันจะมีคำว่า bitmap แล้วก็ import รูปภาพเราเข้ามาเลยนะครับ ที่เป็นส่วนด้านหน้า ดึงเข้ามาเลยก็ได้ หรือว่าใช้คำสั่งตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ให้มันโชว์ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เราต้องการจะปรับหรือไม่ปรับแบบนี้ก็ได้ คลิกใส่แล้วก็ปรับความสูง ผมจะสูงประมาณนี้ แล้วด้านข้างเราต้องการจะ copy ให้ใช้คีย์ลัด เป็นสเกลนะครับ แล้วกดชิปค้างไว้ แล้วก็หมุนหมุนหมุนออกมาเลยครับ มันจะเป็นการ copy แบบหนึ่ง เอ่อเป็น เก้าสิบ พอดีแค่ ตรงนี้ให้เป็น เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบ โอเค แล้วก็จะได้มุมที่แบบ ตรงครับ ตรงนี้เอาเงาออก เราไปดูมุมด้านข้างเพื่อความแน่นอน โอเคครับ ตรงครับ ตรงด้าน อันนี้คือมุมบนครับ top right front แล้วก็ ตัวนี้เป็น positive อ่าพอเข้ามาตรงนี้แล้วเราก็ คิดว่ามันอยู่กลางๆหรือเปล่า อ่า move ไปอยู่ตรงที่กลาง ตัวนี้ก็ move ไปอยู่ตรงที่กลาง ก็จะได้จุดที่มันอยู่ตรงกลาง ถ้าจะเอาเส้นพวกนี้ออกนะครับ ให้กด G ครับ เส้นก็จะออกไป ต่อมาเราจะเริ่มสร้าง สร้างด้านหน้าโดยการใช้ plane แล้วก็ Auto Grid ด้วยครับ ทำมาอย่างนี้ คลิกขวาใส่ แล้วก็มาโหมดที่ Convert to แล้วก็มาที่ Editable Polygon นะครับ มันจะมีหลายโหมดด้วยกัน มี Vertex Vertex เพราะว่าเราจะทำโดยการ Copy Move แล้วก็ตั้งตรงนี้ให้เป็นศูนย์กด X-ray กด Alternate เอ่อ Alternate X นะครับ มาดูด้านข้าง เราจะดึงมันออกมานิดนึง อ่า เฮ้ย กดผิดครับ ดึงออกมานิดนึงให้ได้ เราจะทำด้านหน้าให้เสร็จทั้งหมดก่อน ปรับ กดชิป ชิปมันจะเป็นการ Copy นะครับ ชิปค้างไว้แล้วก็ลากขึ้นไป เห็นไหมครับ มันจะออกมาแบบเนี้ย ให้ แล้วก็ลากขึ้นมา ตามที่เราต้องการ ลากลงมาตามจุดที่เราต้องการครับ เอ่อ ก็ทำไปตามจุดที่เรา แบบนี้ครับ ต่อไปเรื่อยๆ จน แล้วก็ทำออกมาอีก ให้มันตรง ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ โพลีกอน อ่า เฟสไม่ต้องให้ แล้วก็ดึงขึ้นไป โอเค แล้วก็ปรับเส้นด้านล่างด้านบนได้แล้ว เราก็ดึงด้านล่างขึ้นนะครับ จะเป็นการทำงานแบบใช้ความอดทนครับ ทำพวกนี้ ถ้าคิดจะเรียนพวกนี้จริงๆมันต้องอดทน แล้วก็ชอบจริงๆถึงจะทำออกมาได้ มีพี่คนหนึ่งเขาจบบัญชีแต่เขาปั้นได้อย่างโหดมากเลยครับ ผมไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อมาก จบบัญชีแต่ปั้นวูล์ฟเวอรีนอย่างเหมือน แล้วก็จับต่อไปครับโอเคครับ พอด้านข้างเราได้ เออด้านหน้าเราได้โอเคละ กด F คือด้านหน้านะครับ ถ้ากด L คือด้านข้าง เฮ้ย L คือด้านข้างอย่างเงี้ย อ๋อ ผมลืมใส่ภาพนะครับ ขออภัยด้วยครับ อันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือด้านข้าง ต้องทำแบบนี้ขึ้นมาอีกสักตัวหนึ่ง Copy มาแล้วก็เปลี่ยนชื่อเพิ่มอะไรเข้าไป Enter ครับ แล้วก็เอาเข้าเหมือนเดิม รูปภาพด้านข้าง เราคลิกดึงไปใส่ มันกลับด้าน เอ๊ะ กลับด้าน อืม มาตรงแบบนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นลบมันจะกลับให้ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ อืม กลับแบบนี้แล้วกัน หมุนหมุนหมุน สเกลด้านข้าง หมุนหมุน พอดีว่าผมก็ไม่ค่อยรู้เครื่องมือนะครับ ผมก็ฝึกทำเหมือนกัน ขยับให้มันดูออกมานิดนึงนะครับ เพราะว่าดูเหมือนจะไม่สมส่วน ลากออกมาประมาณนี้ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำด้านข้าง ด้านข้างกันนะครับ โดยมาตัวเนี้ย มาที่จุด vertex ลากตัวนี้ออกมาก่อนเลย กด L ครับ มันจะมาด้านข้าง โอเค ลากออกมา ใช้ความพยายามนิดนึงครับ อย่าขยับลงเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ พอดีว่าแบบเรามันไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ ก็ดึงออกมาดึงออกมาทีละส่วน ถ้าใครไม่ถนัดตรง อ่า เดี๋ยวกด L กดอะไรก็ ไม่ใช้คีย์ลัดก็ได้นะครับ จะมีตรงกดด้านบนตรงเนี้ย เนี่ย ตรงนี้จะ เอ่อ โมเดลทั้งสองด้านไม่ ไม่ ไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ครับ ไอ้พวก ไอ้รูปภาพพวกเนี้ย เรา พิมพ์เข้าไปใน Google มันจะมีแบบพิมพ์ พิมพ์เขียวมาอยู่ครับที่เขาจะเรียกกันว่า Print Blue ครับ หรือว่า Blue Print อะไรเนี่ยแหละ ลองไปเสิร์ชหาดูนะครับ เอ่อ ตรงนี้ก็ ดูด้านหน้าด้วยนิดนึง ขยับมาที่เหลือที่ว่างตรงนี้บ้าง แล้วก็ อ๋อ ผม อืม เอ๊ะ อ๋อ ตรงนี้อยู่ใต้ เนี่ยครับ รู้สึกว่า เป็นบูตัวนี้จะเพี้ยนพอสมควร แต่ก็ลองทำไปก่อนครับ อืม ตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเคครับ ใกล้จะหมดละ ใกล้จะเสร็จ เฮ้ย เพี้ยนนิดนึงก็จับมาแบบนี้ใหม่ ถ้ามันอยู่ต่ำกว่านี้ ห้ามดึงลงหรือดึงขึ้นเด็ดขาด ให้ดึงมาด้านข้างนะครับ เพราะว่าโมเดลมันจะเพี้ยน ได้ แล้วก็จะเสร็จแล้วครับ อันนี้คือจุดสุดท้ายของมัน เราก็จะได้โมเดลประมาณนี้ อันนี้คือด้านข้างของ Iron Man กด อืม อ่า ทำลงมาสักนิดนึงแล้วกันครับ หรือว่าทำจากด้านข้างมาก็ได้นะครับ อ่า เอ็กซเรย์ ดูจุด ผมเรียกว่า เอ็กซเรย์ แล้วกันนะครับ อาจจะเป็นศัพท์บ้านนอกบ้านนอก แต่ก็ ผมชินกับคำนี้แล้ว ก็ดึงมันลงมาแบบเนี้ย จุดมา เอ๊ะ ผมแนะนำ ด้านหน้าดีกว่า เพราะว่าเราเริ่มจากด้านหน้า เอาเป็นด้านหน้าก่อนแล้วกันครับ อืม ด้านหน้าก็ดึงลงมา ทำเหมือนเดิม เป๊ะ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะเพิ่มเส้น เอ่อ เพิ่มเส้นให้คลิกเส้นทั้งสองเส้น ถ้าคลิกเส้นแนวตั้ง เส้นมันก็จะออกมาแนวนอนครับ โดยกดที่ connect แล้วมันจะมีให้เลือก เอ่อ ผมโอเคนะครับ ออกมาเส้นเดียวพอ เพราะว่าผมต้องการทำตรงนี้ออกมา โอเคครับ จากนั้นก็เอาพวกนี้ลงมาอีก ประมาณนี้ครับ วิธีการรวม รวมจุด ก็ใช้คำสั่งว่า target แล้วก็คลิกรวมกันเลยครับ คลิกลากหากัน แล้วมันก็จะรวมกันให้ แล้วก็ดึงเข้าไป ประมาณนี้ครับ แล้วก็กลับมาทำด้านข้าง มันตรงไหม แล้วก็ดึง ดึงให้มันประจบกับเส้นตรงนี้ อืม ตอนนี้ก็ดึงให้มันประจบกับเส้น ประจบกับตรงนี้ มันจะเหมือนกัน มันจะเหมือนการยุบตัวลงไปครับ โอเค ผมจะทำแค่นี้ให้ดูแล้วกันครับ เอ่อ เมื่อเราเลือกวัตถุใด แล้วก็คลิกคำว่า Hide Unselected ครับ มันก็จะเหลือแค่ส่วนที่เราต้องการจะทำชิ้นเดียว ถ้าจะเอากลับมาก็ตัวนี้ครับ ที่มีคำว่าออกลับมา เราจะเอาชิ้นเดียวก่อนแล้วกันครับ ผมจะจุดออกมา แล้วก็ใส่ Turbo Smooth แต่ผมต้องปิดปิด ปกติถ้าเราใส่ Turbo Smooth เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวจะทำให้ดู ผมใช้คำสั่ง Turbo Smooth Turbo Smooth ขึ้นไป มันจะโมเดลเราจะไม่มีเหลี่ยม แต่ตามความเป็นจริงแล้ว คอมผมค่อนข้างจะสเปคต่ำ จะทำให้มันมีเหลี่ยมนะครับ เหมือน Iron Man เราก็ปิด Turbo Smooth ไปก่อน สร้างเส้นครับ เฮ้ย ไปที่เส้น ตรงนี้จะมีเส้นออกมาตรงที่นั้น ทำเส้นออกมาตรงนี้นะครับ ใช้ครับ อันนี้ตัวเพิ่มเส้นนะฮะ เพิ่มสักสองเส้น ให้มันไปชิดกันนะฮะ ชิดกันแล้วก็ลากตัวนี้ขึ้นไป อ่า ขึ้นไปข้างบน ไม่ใกล้กันเกินไปก็ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ส่วนตรงนี้มันจะเป็นเหลี่ยม หลังจากนั้นก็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  ทำส่วนบน เหมือนเดิมครับ อ่าตรงนี้มันมาอยู่ด้านล่างให้เราใส่ลบตรงนี้ก็จะขึ้นไปด้านบน แล้วก็มาตรงส่วนนี้บ้างเหมือนเดิม ขอบให้มันมีขอบแบบนี้นะครับ ทำไปเยอะ เออวิธีการลดกดอย่างนี้ค้างไว้แล้วก็ Control Shift แล้วก็คลิกใส่เส้นต่อไปมันจะ select เป็นลิงก์ให้หรือว่าใช้คีย์ตรงนี้ก็ได้ครับ สมมติถ้าคลิกสองเส้นแบบนี้แล้วกดลิงก์มันก็จะรวมให้ อืม ตัวนี้ก็จากลบก็เป็น ให้มันอยู่ด้านข้าง อืมตรงนี้ก็ ทำเหมือนกันครับ ลบ ตอนนี้ก็ใส่ พอใส่เทอร์โบ พอเปิด Turbo Smooth ดูนะฮะ เห็นไหมครับมันจะเป็นเหลี่ยมแบบ นี้เลยครับ อืม เราจะจุดตรงนี้มันต้องอยู่ตรงกลางถ้าเราจะ copy กด move แล้วก็ตั้งตรงนี้เป็นศูนย์ ตั้งเป็นศูนย์แล้วก็ไปที่คำสั่ง symmetry แล้วก็ติ๊ก shift นะครับมันก็จะออกมาแบบนี้ หลังจากนั้นผมก็จะ extrude ออกมาให้มีความลึกความหนาของตรงนี้ โดยคำสั่งเป็นเอาเป็นตัวนี้แล้วกันเอาเป็นกรุ๊ป เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ extrude ขึ้นมาอีกเป็น กะระยะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ extrude ขึ้นมาอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตรงจุดเชื่อมต่อเรา ลบเลยนะฮะ อืม โอเค กด delete ลบทิ้งเลย ก็จะได้เส้นออกมาประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ลองเปิด Turbo Smooth คลิกใส่ อ่า มันไม่ติดกันก็เนื่องจากที่มันไม่อยู่ตรงกลางนะครับ เส้น เราต้องปรับให้เส้นตรงอยู่ตรงกลาง ถ้าเส้นไม่ตรงก็อยู่นี่ แล้วก็อยู่ในหมวดที่สเกล คลิกใส่ตรงนี้แล้วก็ลากเข้าไปด้านใน มันก็จะทำให้เส้นตรงกัน แล้วก็ใส่ move ตรงเป็นหนึ่งเป็นศูนย์ อันนี้ไม่เซฟครับ ไม่เซฟ อืม เส้นตรงนี้เพี้ยน คลิกตรงนี้จะสามารถเปิดตรงนี้ได้ เอ๊ะ ต้องเช็คก่อน อ๋อ มีเส้นเส้นหนึ่ง มีจุดจุดหนึ่ง เตะออกมาจาก ที่ทำให้โมเดลเพี้ยน ลากลากเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนเป็นศูนย์ เอ๊ะ มันไม่เชื่อมกัน โอเค มันมีจุดซ้อนกันเองครับ ก็รวมจุดก็เป็นจุดเดียวกัน แล้วก็ไปดู มีจุดซ้อนกันอีก ก็รวมจุดเป็นจุดเดียวกัน อ่ะ เป็นเส้นเดียวกันแหละ โอเค อืม ยังเหลือตกตรงไหนบ้าง โอเคครับ อืม ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ถ้าทำส่วนต่อไปก็ทำเหมือนกันทุกส่วน แล้วจะสอนการเจาะรูนะครับ ลองเจาะรูใส่ตรงนี้เลย แล้วกัน ว่าแล้วก็จะรู้ว่า Turbo Smooth มาทำงานยังไงด้วย ผมจะเจาะรูตรงนี้เลยใช้ใช้คำสั่งคัด เจาะรู มาประมาณนี้ ให้ตรงนี้มีจุดเชื่อมด้วย จุดเชื่อมตรงไหนก็ได้ครับ แล้วก็คลิกหน้าเฟสแบบนี้ แล้วก็ อืม ตรงนี้ครับ เราก็ใช้คำว่าสั่ง extrude ตรงนี้จะเป็นติดลบลงมา ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง โอเค แล้วก็อีกจุดอีกครั้งหนึ่ง เอาลงไปลึกๆเลย อ่า ก็เป็น ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ลบตรงนี้ออกเลยก็ได้ ไม่ลบก็ได้ครับ พอมาดู จะเป็นการเจาะรูประมาณนี้ครับ แบบง่ายๆ แล้วก็ขอจบ tutorial ทำ Iron Man สาม ดี Max เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม